นี่เลยคุณผู้ชมน้องเหมียวนั่นเอง สวัสดีค่ะมิสแกรนด์นครปฐมวันนี้มาเชียร์กรุงเทพมีใครอยู่ในดวงใจไหม
ก็มีเชียร์หลายคนเลยนะคะ
ไม่ต้องจับ
คือจากที่เห็นพี่ลิมล่องเมื่อวานคือหลายคนมันศักยภาพล้นจริง ๆนะคะ คือมงอยากให้มีสักสามมงเลยค่ะ แต่ว่ามีได้แค่มงเดียว ใช่แต่ขออุบไว้นะคะว่าเชียร์ใคร
อ่า
เดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบเอ็นเอียงหรือเปล่า
อ่ามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างจะประกวดใหญ่แล้ว
ก็เตรียมตัวในหลาย ๆ ด้านค่ะ ทั้งการเดิน การพูด การตอบคำถาม performance ในหลาย ๆ ด่านเออในในหลายในหลาย ๆ อย่างค่ะ ให้ครบแล้วก็ perfect ที่สุดค่ะ
ได้เลยอ่ะสำหรับน้องๆนางงามที่อยากมาประกวดมิสแกรนด์ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ก็อันดับแรกเลยนะคะ ต้องถามตัวเองก่อนว่าใจรักที่จะเป็นนางงามหรือเปล่า พร้อมที่จะเหนื่อยหรือเปล่า เพราะบอกเลยนะคะว่านางงามไม่ได้มีดีแค่รูปร่างหน้าตานะคะ คุณต้องอดทนด้วยค่ะ เพราะว่าคือการเป็นนางงามทุกๆคนก็รู้ว่ามันจะมีการกดดันในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ คือถ้าใจเรารักที่จะเป็นนางงามแค่ขอแค่คุณมาค่ะ
ได้เลยอ่ะสำหรับคอนเซปต์ของมิสแกรนด์มีอย่างไรบ้าง
ค่ะ คอนเซ็ปต์ของมิสแกรนด์คือยังไงคะแม่
สามบี
อ๋อ สาม บี นะคะ Beauty Body แล้วก็ Brain ค่ะ คือมีอยู่แล้วค่ะ เตรียมดูได้เลยนะคะ แกรนด์ใหญ่ เด็ดแน่นอนค่ะรับรองว่านครปฐมปีนี้ไม่ได้มาเล่น
อ่า
ๆ นะคะ
อ่ะสำหรับน้องๆเยาวชนมีการเรียนออนไลน์อยากให้กำลังใจนิดนึง
ก็อยากให้ทุกคนก็สู้ๆนะคะ การเรียนออนไลน์มันอาจจะแบบว่ายุ่งยากนิดนึง เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมีโรคระบาดแบบนี้เกิดขึ้นเลย
อืม
มันก็ทำให้การเตรียมตัวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าเราจะสามารถรับมือกับมันได้ดีอย่างไรค่ะ
อืม
แต่หมิวเชื่อว่าทุกคนกับเอ่อกับองค์กรในหลายด้านก็ต้องสนับสนุนค่ะ
ได้เลยอ่าอยากให้ฝากคุณผู้ชมทางบ้านในการเชียร์ในเวทีใหญ่ของน้องเหมียว
ค่ะก็ฝากเชียร์หมิวมิสแกรนด์นครปฐม สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังที่เชียร์นครปฐมแน่นอนค่ะ
ได้ขอบคุณน้องหมิวมากดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ